สาธิตวิธีการตัดนะครับ
วิธีการตัดผม เขาเรียกว่าทรงอเมริกันนักเรียนผู้สูงอายุ ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกว่าดอกกระทุ่ม
อ๋อ ครับ ใช่
ทรงดอกกระทุ่มนี่กับสมัยใหม่เขาเรียกว่า
จากคนอายุหกสิบนะครับให้เหลืออายุยี่สิบห้าได้นะครับ
อ่า ได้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 ใครดูใครดูใครดู
ช่างคนนี้ตัด <laughs> จะเวอร์ไหมครับเนี่ย
ไม่เวอร์ไม่เวอร์เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เอานี่
ไม่เวอร์นะครับ <laughs> สุดยอดมากเลย
ดูข้างดูข้างข้างขวาก่อนแล้วมาดูข้างซ้าย
อ่าวิธีการนะครับวิธีการอ่า
อันนี้ดูข้างซ้ายอ่าดูข้างซ้ายอ่าตัดแบบเป็นทรงเขาเรียกอเมริกันแล้วก็สมัยโบราณเรียกว่าดอกกระทุ่มอืม
จัดเลย ดูข้างซ้ายนี่ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวนะครับถ้าเตรียมตัวจะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งตีลังกาแล้วก็ตัดนะครับผม
ไม่ได้เตรียม ตัดอ่าตัดอ่า
ใช่
ไม่อยากจะคิดสงสาร
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวนั้นนั่งซึมวาสนา
แน่นอนมากเลย ลูกพี่ถามความรู้สึกของลูกค้าบ้างหรือเปล่าครับว่าเขาคิดยังไง
ไม่ถามไม่ถาม อันนี้เขาสั่งแล้ว
<laughs> ไม่มีการถามเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีการถามเพราะเขาพอใจแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าทรงนักเรียนโตๆหน่อย
คุณลุงมีความรู้สึกยังไงครับคุณลุง
อืม
พอได้อยู่นะครับ
ตัดให้ถูกใจ
โอ
หล่อ้สบายหัวชื่อทรง
ใช่ใช่ใช่
เอาหล่อสบายหัว
หล่อสบายหัวเนาะ
อืม
โอ้แน่นอนมากเลยนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับผมเนี่ยสุดยอดเลยครับเนี่ย
ทำงานทำงานทำงาน เนี่ยซ้ายทีขวาทีก็สวยแล้วเอาไม่เชื่อดูหน้าก็ได้อืม
โอ้ แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
ตัดสองทีเป็นทรงแล้วอืม
โอ้โห
อืม ที่คนนั่งดูเขาก็นอนเปลสบายเขาก็บอกว่ามีความสุขเหมือนกัน
อ่ามีความสุขนะครับคนนี้มานั่งดูนะครับผม
เออเขามีความสุขกันคนที่นั่งรอคิวที่จะตัด
ครับที่จะตัดต่อไป
ร้านตัดผมร้านนี้ชื่อร้านจริงๆคือกันระบกกันระบกแปลว่าช่างตัดผมสมัยพุทธกาล
อ๋อจะเป็นตรงนี้เอง
สมัยดึกดำบรรพ์เมื่อสองร้อยปีที่แล้วมีช่างตัดผมเหมือนกันแต่เขาชื่อกันระบก
คนนี้นะครับจะเป็นช่างตัดผมในตำนานคนต่อไปของบ้านดงใหญ่นะครับมหานครดงใหญ่นะครับนี่แหละครับนี่แหละครับของจริง
เออฝากไว้ฝากไว้เออ
จำชื่อร้านไว้นะครับร้านกันระบก
อืม กันระบก
จากช่างอ้อนนะครับช่างอ้อน
ดงใหญ่ดงใหญ่กันระบกบาร์เบอร์
ช่างอ้อนดงใหญ่
บุญรวมภาษาไทยนิดภาษาฝรั่งปนนิดหน่อย
อืม อ๋อกันระบกบาร์เบอร์
อืม กันระบกนี่ถ้าใครแปลไม่ออกบอกว่าเลยว่าช่างตัดผมสมัยพุทธกาล
โอเค อ๋อใช่ใช่
แต่ว่า barber นี่เป็นของคนรุ่นใหม่เป็นศัพท์ที่ยืมฝรั่งมาใช้ barber แปลว่าร้านตัดผม
ใช่ อ๋อครับผม
อืมกันระบกแปลว่าช่างตัดผมสองอันมารวมกันเลยเป็นกันระบกบาร์เบอร์
ครับ มีความสุขมากเลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับช่างอ้อนสุดยอดครับผมครับผม
อ่าครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี